สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับรายการปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรายังคงอยู่กันกับอีกสองท่านนะคะ อาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์และรองศาสตราจารย์คล้ายอัปสรพงษ์ระพีพรค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ฟังอาจารย์ปานเทพผ่านมา2 วันเนี่ยนะคะ คนก็ต้องมองเราจะต้องเลือกแบบไหนเหรอ เราต้องเลือกตายแบบ
อ้าว
โรคหัวใจหรือว่าต้องเลือกตายแบบโรคมะเร็งอย่างนั้นหรือค่ะ
คุณจิ ถ้าเรารู้ล่วงหน้าก่อน
ค่ะ ค่ะ
ว่าเราจะตายด้วยโรคอะไร
ค่ะ
นะครับเราก็ออกแบบ
อืม
บางอย่างเนี่ยออกแบบให้ไม่ตายด้วยโรคนั้นได้
ค่ะ
เพราะว่าเรารู้ก่อนใช่ไหมครับโดยเฉพาะโรคมะเร็งเนี่ย
ค่ะ
ถ้ารู้ล่วงหน้าปรับพฤติกรรมก่อนเนี่ย DNA กลายพันธุ์กลับคืนมาเหมือนเดิมได้
อืมค่ะ
อันนี้ข่าวดีนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าโรคบางโรคมันมาจากกรรมพันธุ์น่ะ
อืม
เราต้องเป็นน่ะเช่นจะต้องเป็นโรคอุดตันในหลอดเลือดอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราปรับพฤติกรรมได้ก่อน อาจจะไม่เป็น
เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้พฤติกรรมเอาชนะพันธุกรรมที่เราได้รับมาได้
ใช่ ใช่ บางโรคนะครับหรืออย่างเช่นอัลไซเมอร์อย่างเงี้ยครับจะต้องเป็นมันมีตำแหน่งบางตำแหน่งที่ระบุว่าจะต้องเป็น
ก่อนโรคค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเรารู้ก่อนก็แปลว่าเราต้องหาทางบริหารจัดการไม่ให้เป็น ก่อนเวลาอันควร
ค่ะ
เช่น การดื่มน้ำมันมะพร้าวใช้สารคีโตนไปเลี้ยงสมอง เราเจอสมุนไพรอย่างเช่นใบบัวบกบำรุงสมองอย่างนี้เป็นต้นนี่นะครับ
ค่ะ
แปะกล้วย
แปะกล้วยอย่างเงี้ยซึ่งทั้งหมดเนี่ยต้อง
<laughs>
อยู่บนพื้นฐานงานวิจัยใช่ไหมครับถ้าเรารู้ก่อนเราออกแบบได้ก่อน เราก็จะเป็นได้ ช้าลงหรืออาจจะไม่เป็นเลยก็ได้อาจารย์จะมีอะไรเสริมไหมครับในส่วนนี้
ก็ ทุกอันนะคะเรา ส่วนมากจะสามารถมองเห็นได้จาก DNA ก่อน
ค่ะ
ถ้าเรามองเห็นปั๊บเราก็ มาปรับพฤติกรรมเราแสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่บกพร่องอยู่
ค่ะ
นะคะว่าที่ทำให้มันเกิดการกลายพันธุ์สมมติว่าเรามีตำแหน่งกรรมพันธุ์ถ่ายทอดมาในตระกูล มีโอกาสป่วยสูงถ้าเป็นสมมติอย่างแองเจลิน่าโจลี่เนี่ย ตำแหน่งนั้นจะทำให้มีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมถึง 87% เขาก็ตัดทิ้ง
อืม
เขาอาจจะยังไม่รู้ว่าปรับพฤติกรรมก็อาจจะแก้ไขได้นะเขาก็ตัดทิ้งตัด
อืม
ไอ้ target เป้าหมายของมะเร็งทิ้งนะคะตัด รังไข่ด้วยอะไรด้วยเห็นบอกว่าเตรียมตัดส่วนล่างของร่างกาย
อืม
แต่ว่าถ้าเขา รู้เรื่องนี้ว่า บริโภคยังไง
ค่ะ
ไม่ให้มี IGF-1 เขาอาจจะไม่ต้องตัดทิ้งแล้วก็คอยมาตรวจกับเราทุก6 เดือนหรือ 1 ปีครั้งก็ได้ว่ามี somatic เกิดขึ้นจากการเหนี่ยวนำของตำแหน่งกลายพันธุ์
อืม ค่ะ ค่ะ
กรรมพันธุ์นั้นหรือยัง คล้ายๆอย่างนี้ค่ะอาจารย์
คือหมายถึงว่า ถ้าเรารู้ข้อมูลก่อนเหมือนที่แองเจลิน่าโจลี่รู้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาอาจจะคิดว่าการผ่าตัดเป็นหนทางเดียว แต่ความรู้จากที่เราเห็นจากงานวิจัยหลายชิ้นเราค้นพบว่ามันไม่จำเป็นเลย
ค่ะ
สมมุติเราได้รับสารก่อมะเร็งหรือเป็น germline คือมาจากกรรมพันธุ์เองโดยตรงนี่นะครับ ถ้าเราไม่มีสารไม่มีฮอร์โมนสร้างการเจริญเติบโตไม่มีน้ำตาล แปลว่ามันเจริญเติบโตไม่ได้
ค่ะ
นี่เป็นตามทฤษฎีเนี่ยนะครับแปลว่าเราก็มีหวัง ที่จะฟื้นกลับขึ้นมาได้เช่นเดียวกัน ทีนี้ผมจะมาพูดถึงเนื่องจากสัปดาห์นี้เราพูดเรื่องมะเร็งกันเยอะนี่นะครับ ก็ขออนุญาตมาที่หนังสือเล่มหนึ่ง ความที่ผมเนี่ยเป็นวิศวกรนะครับ แล้วก็จบการเงินเนี่ย <laughs> ก็มีความรู้ทางชีวเคมีน้อย ก็ต้องอ่านไม่อ่านมา
ตอนนี้กำลังจะกลายเป็นนักชีวเคมีแล้วค่ะ
ก็ต้องมาอ่าน เพราะว่าถ้าไม่อ่านจะไม่เข้าใจนะครับ
ค่ะ
หนังสือที่ผมอ่านชื่อ Cancer as Metabolic Disease เป็นหนังสือที่ดีมากนะครับ คือเขาพูดถึงเรื่องระบบการเผาผลาญของเราที่เกิดเป็นโรค แล้วก็เชื่อว่าเป็นสาเหตุของโรคมะเร็ง นะครับ คนที่เขียนคือศาสตราจารย์ดรโทมัสเซฟรายนะครับ ซึ่งโอ้โหทำงานเป็นระดับ Senior Editor คือบรรณาธิการอาวุโสของหลายวารสารทางการแพทย์เยอะมากนะครับ ถือเป็นผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งที่หาตัวจับยาก อ่าน pathway ข้างในคือกรรมวิธีกระบวนการว่าเกิดอะไรขึ้นในกระบวนการเกิดมะเร็งเนี่ยโอ้โหมันเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มาก แนะนำถ้าใครสนใจแล้วพอจะอ่านรู้เรื่องแต่ต้องอ่านหนักหน่อยเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นหนังสือที่น่าอ่านมากนะครับ ดรเซฟรายเนี่ย ท่านก็ตอนนี้อยู่ที่ Boston College นะครับสอนหลายเรื่องนะครับ แล้วก็เขียนเรื่องหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นมะเร็งโดยเฉพาะเชี่ยวชาญเรื่องมะเร็งเนี่ยปัจจุบันก็ท่านจบที่ จบปริญญาเอกด้าน จบปริญญาเอกที่ U of Illinois มหาวิทยาลัยอิลลินอยส์ที่เออร์บานาแชมเปญนะครับ แล้วก็ ศึกษาเรื่องทางเลือกการบำรุงรักษาเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นโรคมะเร็ง แล้วก็พูดถึงอาหาร ketogenic ด้วย โอ้โหเป็นคนที่ก้าวหน้ามากนะครับ เข้าใจเรื่องพวกนี้เพราะว่าท่านแม่นยำเรื่องกระบวนการ ทางการเกิดขึ้นของมะเร็ง กราฟที่ท่านพูดถึงคือกราฟนี้ครับ สมมุติเรากินน้ำตาลเยอะนี่นะครับ ท่านไปค้นพบว่าก้อนมะเร็งเนี่ยจะโตใหญ่ขึ้น โดยใช้อาหารจาก น้ำตาล
น้ำตาล
นี่เราพอเข้าใจกันพอสมควรแล้วว่าเป็นมะเร็งห้ามกิน น้ำตาลและแป้งที่มีค่า glycemic index สูง พร้อมที่จะเป็นน้ำตาลเร็ว เพราะชัดเจนเลยว่ามันสัมพันธ์เป็นกราฟเส้นตรงเลย ทุกครั้งที่กลูโคสเพิ่มขึ้นมะเร็งจะค่อยๆโตขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นกราฟชันขึ้นมาเป็นความสัมพันธ์อย่างชัดเจน นี่หนึ่งแล้วนะครับ แต่เราไม่เคยรู้เลยนะครับเราอาจจะหลายคนรู้แต่ว่าท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้ ว่าทุกครั้งที่มีน้ำตาลในกระแสเลือดเยอะ IGF-1 หรือฮอร์โมนสร้างการเจริญเติบโต จะสูงขึ้นด้วย เห็นไหมครับ ถามว่าเพราะอะไร เพราะข้อแรกก่อนเลยก็คือว่า เวลามีน้ำตาลทุกครั้งมีน้ำตาลในกระแสเลือด จะสร้างความเสียหายให้กับหลอดเลือด
ค่ะ
ร่างกายต้องสังเคราะห์ IGF-1
ไปซ่อม
ไปซ่อม ปัญหาหลอดเลือด
ค่ะ
โดยธรรมชาติ ดังนั้นความที่มันไปซ่อมที่หลอดเลือด มันจึงเป็นฮอร์โมนที่สร้างการเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อ เมื่อมีเซลล์มะเร็ง มะเร็งก็จะโตขึ้นด้วยเพราะได้ฮอร์โมนสร้างการเจริญเติบโต อันหนึ่งได้อาหารจากน้ำตาล อีกอันหนึ่งได้ฮอร์โมนการเจริญเติบโต จะเห็นได้ว่าน้ำตาลอย่างเดียวได้ฮอร์โมนการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งด้วย แม้กระทั่งว่าเราไม่กินเนื้อสัตว์เลยที่จะได้ฮอร์โมนสร้างการเจริญเติบโตหรือนมเลยที่สร้างการเจริญเติบโตจากสัตว์ แล้วเราไม่ดื่มมันเลยแต่เพียงแค่มีน้ำตาลอย่างเดียวฮอร์โมนสร้างการเจริญเติบโตก็เกิดขึ้นได้
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเองเราก็มาคิดต่อว่า แต่ถ้าคนเนี่ย งดน้ำตาลแต่ยังกินอาหาร ketogenic diet คือแค่ไม่มีแป้งน้ำตาล แต่กินไขมันสูง มันไม่ใช่ไขมันธรรมดาถ้าเป็นไขมันจากชีส นม เนย มันก็จะเร่งฮอร์โมนสร้างการเจริญเติบโตเข้าไปอีก อาจจะช่วยสร้างหลอดเลือดได้ปีความสำเร็จดีแต่ว่ามันก็เร่งการเจริญเติบโตให้กับเซลล์มะเร็งเพิ่มขึ้นไปอีก นี่2แล้วนะครับ ประการที่3ที่น่าสนใจก็คือว่า เอ๊ะถ้าเกิด เราเครียดนะครับคุณรัติกร ทุกครั้งที่เครียดคนไม่รู้นะครับไม่กินน้ำตาลเลยเนี่ย น้ำตาลเต็มหลอดเลือดเลย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะร่างกายจะจำเป็นต้องใช้พลังงานจึงสังเคราะห์ไกลโคเจนซึ่งเป็นส่วนที่สะสมที่น้ำตาลสะสมไว้ที่ไกลโคเจนที่นี่นะครับเอามาสังเคราะห์สลายมาเป็นน้ำตาล
สลาย ค่ะ
อืม
อาจารย์อาจจะพูดเสริมได้ใช่ไหมครับ
สลายไกลโคเจน ค่ะสลายไกลโคเจนออกมาเป็นกลูโคสอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ โอ้
เพราะฉะนั้นแค่เราเครียด น้ำตาลขึ้น IGF-1 ขึ้น ฮอร์โมนสร้างการเจริญเติบโตขึ้นมะเร็งก็โต
ค่ะ
ด้วยเหตุผลนี้แหละ อาจารย์โทมัสเซฟรายจึงบอกว่าทุกครั้งที่มี IGF-1 เพิ่มขึ้น ก้อนเนื้อจะค่อยๆเพิ่มขึ้นด้วยเป็นกราฟเส้นตรงสัมพันธ์กันหมดเลย นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ อาจารย์เซฟรายพูดถึงคอเลสเตอรอล ผมจะสรุปให้ฟังอย่างนี้แล้วกันนะครับ ร่างกายเนี่ย เซลล์มะเร็งเนี่ยมีคอเลสเตอรอลเป็นผนังหุ้มเซลล์อยู่ เซลล์มะเร็งนะครับจะมีผนังหุ้มเซลล์เป็นคอเลสเตอรอล
เป็นส่วนประกอบ
เป็นส่วนประกอบอยู่
ค่ะค่ะ
นะครับ แล้วคอเลสเตอรอลมาจากไหน แน่นอนเรากินคอเลสเตอรอลมันก็เพิ่มคอเลสเตอรอลนี่ทางที่1นะครับ 2มันแปลงการย่อยสลายน้ำตาลกับกลูตามีน ซึ่งได้มาจากโปรตีน นะครับกลายเป็นคอเลสเตอรอลได้ นี่2 แล้วนะครับ
ร่างกายสังเคราะห์ได้
สังเคราะห์ได้ซึ่งการสังเคราะห์นี้ยังต้องการอากาศ ย้ำว่าต้องการอากาศถ้ามีอากาศอยู่เขาก็หมัก กระบวนการกลายเป็นผนังเซลล์คอเลสเตอรอลของเซลล์มะเร็งได้ เมื่อเจริญเติบโตเป็นเซลล์มะเร็งแล้วเนี่ยไม่ต้องการอากาศ ถ้ามีอากาศขยายตัวไม่ได้
อืม
พอเข้าใจนะครับ
ค่ะค่ะ
โอเคและถ้าไม่มีคอเลสเตอรอลมาเสริม เขาก็จะขยายตัวไม่ได้ถ้ามีอากาศด้วย
อืม
แปลว่า ถ้าคนเป็นมะเร็งเนี่ย ไม่ควรจะกินแป้งน้ำตาลซึ่งเป็นน้ำตาลใช่ไหมครับ ในขณะเดียวกันต้องงดเนื้อสัตว์เพื่อไม่ให้มีคอเลสเตอรอลไปกลายเป็นผนังหุ้มเซลล์ของเซลล์มะเร็งได้ผนังเซลล์ของเซลล์มะเร็งนะครับมันก็จะไม่เกิดกระบวนการนี้เกิดขึ้นแล้วก็ส่วนที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องมีออกซิเจนหนาพอ ซึ่งเราเรียนรู้แล้วว่ามันมีเครื่องชนิดหนึ่งที่เรียกว่า hyperbaric oxygen คือเครื่องที่สร้างแรงดันบรรยากาศสูงให้เราบังคับเอาออกซิเจนเข้าไปในเนื้อเยื่อเร็วที่สุด เบาหวานนี่น้ำตาลในเลือดนี่หายเลยนะครับปั๊บถูกเอาไปใช้ทันทีนะครับ ดังนั้นภาพนี้ที่เราเห็นนะครับจากผลการทดสอบจากอาหาร ketogenic diet แล้วก็เครื่อง hyperbaric oxygen เราจึงได้ความรู้จากภาพนี้ชัดเจนผมเคยอธิบายภาพนี้ไปแล้วแต่ว่ายังไม่ลงรายละเอียดแต่จะชวนท่านผู้ชม ติดตามรายละเอียดจากที่ผมได้อ่านในสิ่งนี้มาว่า สังเกตไหมครับ นี่กลุ่มหนูที่ไม่ทำอะไรเลยกินปกติเนี่ย มะเร็งลามทั่วตัว จุดแดงเนี่ยที่เกิดการหมักก็มีหนึ่งจุดแบบนี้ อันนี้คือจุดแดงพูดถึงความเข้มข้น เขาเรียกโฟตอนใช่ไหมครับต่อวินาทีในการวัด
ค่ะเขาใช้ฟลูออเรสสีฟลูออเรสเซนต์ย้อมแล้วก็ดูอ่า
เขาดูสีย้อม ถ้ายิ่งเข้มแปลว่าหนาแน่นมากเซลล์นั้นหนาแน่นแล้วก็บางลงมาแล้วก็กระจายออกมาว่าบางเราเห็นความเข้มข้นของเขาจุดนี้
ค่ะ ค่ะ
จะเห็นได้ว่าหนูที่กินปกติลามหมดแล้วทั่วตัว ถ้าเกิดว่าหนูกลุ่มนี้แหละ ทำแบบเดียวกันแต่ว่าเข้าเครื่องอัดออกซิเจนอัดออกซิเจนนี่ไม่ได้ว่าอัดจริงๆนะครับหมายถึงว่าเข้าเครื่องแรงดันบรรยากาศสูงเนี่ยมันก็จะเกิดออกซิเจนสูง ทำให้ผนังมะเร็งที่เกิดลุกลามมาก่อนหน้านี้ครับที่มีคอเลสเตอรอลเนี่ยเจริญเติบโตไม่ได้ไปไกลไม่ได้กว่านี้ แต่เนื่องจากยังกิน น้ำตาลและแป้งอยู่ มันจึงเกิดการใช้ออกซิเจนไปหมักความเข้มข้นจุดนี้จึงหนากว่าอีกฝั่งหนึ่ง
ขยายออก
ขยายออกเห็นไหมครับ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าส่วนที่เกิดเป็นคอเลสเตอรอลผนังเซลล์แล้วเนี่ย
อ๋อ
มันขยายตัวไปไม่ได้เพราะมีออกซิเจน
อ๋อแปลว่ามีเซลล์ใหม่เกิดขึ้น
มีเซลล์ใหม่เกิดขึ้นถูกต้องเลยครับอาจารย์
อืม ค่ะค่ะเซลล์มะเร็งใหม่อ่า
มีเซลล์ใหม่ เซลล์มะเร็งใหม่เกิดขึ้นแต่ส่วนของเดิมขยายไปไม่ได้
อ่า ค่ะค่ะ
ในขณะที่เราไร้แป้งน้ำตาล
อืม
ไม่มีจุดแดงเหลือเลยหมายถึง
ตายเรียบ
ไม่มีน้ำตาลไม่มีแป้งให้เกิดกระบวนการหมัก
อ่า
เกิดขึ้น
ค่ะ
แต่ว่า เนื่องจากยังไม่ได้อัดออกซิเจนเข้าไป ดังนั้นเซลล์ที่ยังคงค้างอยู่มันก็ยังคงค้างอยู่ แต่ ถ้าเกิดกระบวนการไม่มีน้ำตาลและแป้งด้วย แล้วอัดออกซิเจนด้วยคราวนี้ไม่เกิดกระบวนการหมักน้ำตาลและแป้งไม่พอส่วนที่จะขยายตัวที่เกิด เป็นคอเลสเตอรอลมาเป็นส่วนหนึ่งของ เซลล์มะเร็งแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถขยายตัวได้เหลือนิดเดียวครับแค่นิดเดียว แปลว่าเรามีทางออก แล้วสำหรับคนที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ